สอศาลา
ศาลาสออา
หลา
รออา
ลา
อ่านว่า
ศาลา
คำนี้อ่านว่า คำนี้อ่านว่าอะไรครับ
มะละกอ
มะละกอ มอ
มออะมะ
มออะมะ ลออะ
ละ
อ่ะกออ
กอ
อ่านรวมกันครับ
มะละกอ
มะละกอคำนี้อ่านว่าอะไร
มะละลี
คำนี้อ่านว่าอะไร
เรือใบ
เรือใบ รอเอือ
เรือ
เรือ อันนี้บอไอ
ไอใบ
อ่านว่า
เรือใบ
เก่งมาก อันนี้คำนี้อ่านว่ามะ
ลี
มะลิอ่ะมอ
โมอะมะ
อ่ะ
ละ
รอ
เอ้ยดี
อ่ะ
มะดี
เก่งมาก อันนี้อะไร
หัวใจ
หัวใจ หอ
ไอใจ
หออัว
หัว
อ่ะ จอ
ไอใจ
อ่ะรวมกัน
หัวใจ
เก่งมาก
ตบมือหน่อย
เก่ง